ตู้พิกอัพวาโนะคุนินั่นเองนะครับถามว่าตู้นี้ควรสุ่มหรือควรข้ามผมบอกก่อนนะครับว่ามันกลางๆครับด้วยเหตุผลเพราะอะไรทำไมผมจะมาบอกเลยแล้วกันนะอันดับแรกคือในส่วนของอ่า rate ในการออกครับทีนี้เราเห็นใช่ไหมว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันมีกลุ่มร้อยอสูรอยู่ซึ่งกลุ่มร้อยอสูรอยู่วาโนะคุนิทั้งหมดเลยครับไคโดกลุ่มไคโดทุกตัวทุกอย่างมันอยู่ในนี้เท่ากับว่าหากเพื่อนๆสุ่มเนี่ยมีโอกาสที่เราจะได้ตัวละครพวกนี้ เยอะตามไปด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของเศษเนี่ยมันเรียกว่าเป็นของแถมอยู่ละแต่ว่าในส่วนของตัวละครอย่างที่บอกครับว่ามันมีหลายตัวจัดๆที่โดยเฉพาะกลุ่มไคโดแล้วกันผมเจาะจงเลยแต่ถ้าให้ดีกว่านี้อาจจะมีแบบตู้เฉพาะกลุ่มไคโดอะไรเงี้ยถ้าจำไม่ผิดเหมือนไม่เคยมีนะถ้ามีตู้แบบนั้นจริงโคตรน่าสุ่มอ่ะผมบอกเลยแบบถ้าตู้ไคโดล้วนๆเลยนะกลุ่มทั้งกลุ่มเลยอ่ะแจ็คคิงคุยคือมาครบเลยอันนั้นน่ะน่าสุ่มจัดๆแต่อันเนี้ยเนื่องจากว่าไอ้กลุ่มไคโดมันก็อยู่ด้วยและยังไม่รวมกับฟี่บุกถล่มอะไรเงี้ยมันก็สามารถใช้ได้หรือว่ารอไอ้รอบุกอ่ะเออไอ้นั่นน่ะก็ถือว่าเล่นได้ดีใน meta นี้นะครับเพราะว่า เป็นอีกหนึ่งตัวที่รับมือกราฟได้อ่ะผมพูดอย่างนี้เลยคือแม่งพุ่งปุ๊บเปิด room มันไม่ตายไงประเด็นน่ะเออมันเลยอยู่ได้ยาวแล้วการตีอ่ะตีหลายฮิตด้วยผมเลยมองว่าเออ มันก็น่าจะโอเคแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมีสี่ดาวไอ้พวกแบบเอ็กเด็กอะไรพวกนี้มันก็เล่นได้แล้วกันแต่บอกว่า มันต้องดวงอ่ะเออว่าว่ามันจะออกไหมอ่ะมันก็คือปัญหาเนื่องจากว่า rate อ่ะมันดีอ่ะ rate อ่ะดีแต่ออกไม่ออกอ่ะอันเนี้ยไม่กล้าตอบผมเลยบอกว่าตู้เนี้ยมันกลางๆแต่หากเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยจะเอาเศษตรงนี้อยู่แล้วอ่ะถ้าคิดจะเอาอยู่แล้วนะย้ำถ้าจะเอาอยู่แล้วนะจะสุ่มก็สุ่มแต่บอกก่อนนะครับว่าคุณอาจจะไม่ได้ตัวละครที่มันอยู่ในหน้าตู้เนาะ ให้เข้าใจนะตรงนี้ก่อนแล้วกันนะโอเคแล้วเดี๋ยวที่เราถามว่าไอ้ตู้วาโนะเนี่ย เมื่อกี้เราคุยแค่ sup ความคุ้มแล้วเอา main อ่ะ มีตัวไหนเล่นได้บ้างหลักๆที่คุยกันนะตอนนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของ King Albert คือ King Mud นั่นเองนะครับถ้าถามว่าในตู้นี้นะ King Mud น่าสนใจเพราะ sup เนี่ยได้อยู่ละอันดับต่อมาก็คือ main ครับแนวแถวสองคล้ายๆตัวละครจาบาแต่ถามผมเนี่ยมันคงไม่เท่าจาบาหรอกแต่มันก็เล่นได้เอาเอาว่าเล่นได้แล้วกันสามารถรับมือได้กับหลายๆตัวลำบากไหมพอสมควรเผื่อไม่เชื่อเดี๋ยวเข้าเกมเล่นให้ดูดีกว่า ขออธิบายก่อนที่จะเริ่มนะครับเนื่องจากว่า King Albert ส่วนใหญ่เนี่ยที่เราจะเล่นคือเล่นสายวิ่งแต่เห็นไหมไม่มีเลยครับดังนั้นก็มัน <laughs> คือมันไม่มีอ่ะเออหลักๆคือเราเล่นวิ่งไงวิ่งเสือกไม่มีก็ กูจะเล่นยังไงวะเนี่ย เออเดี๋ยวได้นะพยายามอยู่แถวสองนะครับและเป็นไปได้เนี่ยพยายามเล่นตัวคูซันเป็นหลักเพราะว่ามันฆ่าได้นะครับเดี๋ยวหาหาจังหวะในการเล่นหน่อย เข้าเข้าไปก็ไม่ได้ตอนเนี้ยเข้าไปก็โดนเห็นปะเข้าไปก็โดนจริงๆอ่ะไม่ไม่ต้องบวกเลยถ้าบวกบวกยังไงก็โดนเยอะขนาดนั้นอ่ะไม่ได้หรอก เออผมอยากไปหน้าบ้านเขาจังเลยอ่ะ นี่คือกูยังไม่ได้เล่นเลยเลยนะ <laughs> ไม่มีคนบวกให้อ่ะ เออเดี๋ยวนะรอหาจังหวะนิดนึง ผมหาจังหวะเล่นเล่นคูซันอยู่นะตอนเนี้ยเพื่อให้เขาตายนะครับเพื่อที่จะได้เพื่อนเล่นได้เนาะ โอเคเขาโดดแล้วเอาเลย บึ๊บหนึ่งดอกครับ รอนิดนึงเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวแม่งก็ตายโหยไม่ทัน ชิปหายละ ชิปหายตายเลย เฮ้ยคูซันยังไม่ตายกวะ เลือดมันเยอะในขนาดนั้นวะ โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่ คือหลักๆอ่ะมันทำได้เท่านี้เว้ยส่วนที่เหลือมันต้องรอเพื่อนแล้วเห็นว่าทีมมันไม่มีตรงกลางถ้าไม่มีตรงกลางก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะส่วนอาไคนุส่วนใหญ่ตีอ่ะแม่งไม่ตายหรอกส่วนใหญ่เลย โดด โอเคตายละ โอเค เรียบร้อยหนึ่งศพนะครับแล้วก็ ถ้าตีติดไฟมัน อึ๊บโอเคแม่งเอ้ยจะให้กูหลบหน่อยก็ไม่ได้ รอหาจังหวะเล่นเด้อตอนนี้คือรอเด้อโอ้โหติดบูทกูก็ไม่ควรเล่นอีกอะ โอเคได้หลบสักทีโอ้โห แม่งแล้วเจอจาบา วึบวึบวึบ อ่ะกูโดนละ เป้าเป้าคือจาบานะ โอเควึบลบอ่ะไม่ต้องหลบว่าตีตีตีธรรมดาก็ได้ เอ่อ วึบวึบ วับเรียบร้อยครับ ชิบหายกูโดนไฟเผาตาย <laughs> โอ้ยแต่ฆ่าเรียบเลยนะเมื่อคือเมื่อกี้ฆ่าฆ่าเรียบเลยอ่ะคือจังหวะมันเป็นอย่างเงี้ยครับคือว่าให้ตีธรรมดามันก็ค่อนข้างที่จะลำบากคือมันต้องใช้ skill เป็นหลัก ชัดเจนนะโอเคเดี๋ยวทีนี้เราจะเล่นเอ่อวิ่ง ดีไหม โอเค วึบเรียบร้อยครับดอกเดียวดับดึงดึงโอเคเดี๋ยวรีบไป ไม่ทันว่ะ ปึ๊บปึ๊บเราเรามีแชงอยู่เรามีแชงอยู่ได้อยู่ได้อยู่ โหโหไม่ทันแล้วมั้ง วึบ โอ้โหไม่ทันเจอคูซัน จบจ้า ก็ตามที่เห็นนี่แหละคือแถวสองอ่ะหลักๆเราก็จะเล่นอยู่ที่ประมาณนี้แหละครับส่วนแพ้หรือชนะมันก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะโอเคก็หลักๆอยากให้เข้าใจว่าตัวละครอ่ะมันเอ่อสำหรับวาโนะ ที่ดูอ่ะมันมีแค่คิงอัลเบิร์ตแล้วถามว่าเมื่อกี้มันต่อยคูซานตายไหมเห็นว่าฆ่าห้าตัวมันไม่ได้น่าเกลียดนะฆ่าห้าตัวแถวสองอ่ะแต่ถามว่าจะให้แบบไปสู้กราฟโอเคยอมรับก่อนว่ามันก็คงเป็นขั้นนั้นไม่ได้นั่นเองนะครับโอเคก็เลยให้ดูกันหลักๆเป็นประมาณนี้แล้วกันส่วนที่เหลือเนี่ยผมก็อยากบอกว่า ถ้าใครมีคิงเอากันตรงๆอ่ะนะเล่น main อ่ะจาบาอาจจะเหมาะกว่าอันนี้ต่อกันตามตรงนะจาบาเหมาะกว่าแต่คิงหมัดมันจะเก่งก็ต่อเมื่อมี free hit แต่เนื่องจากว่า free hit เนี่ยเมื่อกี้เห็นใช่ป่ะแป๊บเดียวแม่งขายละและจาบามันก็ออกแบบมาเพื่อฆ่า free hit ด้วย ดังนั้นก็อย่างที่เห็นนี่แหละหรือว่าอย่างตัวละครคุซันเงี้ยเราพลาดทีก็โดนแช่ก็ตายแล้ว โอเคแล้วกันนะเป็นประมาณนี้ก็หลักๆอ่ะอยากให้เข้าใจว่า ตัวโนะ ตัวที่ดีที่สุดของมันณตอนนี้เท่าที่ผมมองก็คือคิงมัด แต่ถามว่ามันจะเล่นได้ไหมก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้สภาพเป็นอย่างนั้นเลยครับแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะฆ่าใครไม่ได้มันฆ่าได้ครับแต่มันคงไม่ได้เก่งเวอร์วังเหมือนตอนแรกที่มันมานั่นเองเนาะแต่ก็อย่างน้อยเนี่ยตัวละครนี้มันยังเก่งกับตัวละครที่ เพิ่ม def อ่าเพราะตัวไหนก็ตามที่เพิ่ม def อ่ะมันจะค่อนข้างตีแรงมากยิ่งขึ้น ด้วยไปในตัวนั่นเองแล้วก็ free hit ของมันอ่ะคือคือปัจจัยหลักแล้วกันแต่ free hit ของมันค่อนข้างที่จะได้ยากมันไม่เหมือนกับตัว S Hawk S Hawk อันนั้นโอเค รู้สึกดีกว่าเยอะนั่นเองนะครับโอเคเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้